จุดขนส่งผู้โดยสารที่สถานีต่อไปไปในสถานีต่อไปนะครับผู้โดยสารจะได้ขึ้นหรือลงขณะขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานีและใช้เวลาวันนี้เราเป็นที่โดยสารนะครับถ้าไปขณะได้รับอันตรายสารข้าบนรถได้ครับ
คุณลุงขึ้นไม่ทันเลยเขาให้จอดชะลอหน่อย ใช้วอครับ ครับ มาไม่ทันนะครับก็เลย ใช้วอช่วยนะครับ นี่ก็ไก่ทอดนะครับสถานีไก่ทอดแกงเขียวหวานนะ นี่พัทลุงสุไหงโกลกครับ อันนี้เป็นรถไฟฟรีครับ แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube กับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผม